สวัสดีครับวันนี้ผมลิกมาตึงนะครับ วันนี้ผมจะไปเล่นหมาป่าเดียวดายนะครับ ทุกคน ไปดูผมโชว์ตึงๆให้ดูเลยนะครับ ไปดูกันเลย ผมก็จะไม่ค่อยสบายนะครับเสียงจะแหบๆนะครับ บ๊ายบาย ไปดูกันเลยว่าผมจะเล่นสเต็ปไหนครับ เนี่ยครับผมก็เทสปืนนะครับ จะได้ยิงหัวคมกริบ จังหวะนี้ผมก็จะเข้าไปชาร์จแบบโง่ๆครับ ขออภัยมีคำหยาบนะครับทุกคน นี่ครับแหลกนิดหน่อยครับ เครื่องยังไม่ล้างครับ นี่ผมจะเหลี่ยมเขานะครับ เหลี่ยมตึงๆนะครับทุกคน แบบพอดีพี่มันเหลี่ยมเกินเหลี่ยมจัด ผมก็รอจังหวะเขาเผลอครับ แล้วก็อัดครับ ไม่โดนหัวเฉยเลย ย่อไว้กันย่อไว้กัน แล้วก็อัดถั่วดำเข้าไปเลยครับ และเขาก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน และตานี้ผมจะไม่เหลี่ยมเขา ผมจะเล่นไฮไลท์แบบตึงเปี้ยะ ตึงจัด ตึงก๊อต ตึงอลังการอะไรประมาณเนี้ย ปาดซ้ายปาดขวามา หลบชวับชแวบแต่เจ็บจริงโจ้ไม่โดน ปาดขวามาไม่ได้ตึง โดนทุกเม็ด คมทุกดอก นี่แหละ ลิกมาตึงครับ จังหวะนี้ผมก็จับมาซองยาวนะครับ ผมก็จะโชว์ยิงหัวโชว์ตึงๆครับ อ้าว เสียชีวิต อ้าวเป็นนี้ก็ชนะแล้วดิ หวานหมูแล้วครับทุกคน ชนะแล้ว ก็แอกไปเลยนะครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โคตรง่ายครับทุกคน บ๊ายบาย